สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สูตรวัดใจนะคะพี่น้อง สำหรับวันที่ 29 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนที่จะไปรับชมและสรุปนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 29 นะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ แต่ตัวเด่นก็มาอยู่นะคะพี่น้อง แนวทางออก ลาวสตาร์ออก 86 บนนะคะ ล่างออก 58 นะคะ ตัวเด่นมาอยู่นะคะ แต่เจาะไม่ถึงนะคะพี่น้อง เจาะไม่ถึงนะคะ ถ้าเจาะถึงก็แตกอยู่นะคะ 58 เนาะ แต่วันนี้ไม่เข้านะคะ วันนี้ไม่เข้านะคะ 93 กับ 39 จำปาสักแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า แตกอยู่นะคะ แตกบนแตกล่างนะคะ ไปรับชมกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ 30 นะคะ พี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 30 นะคะ ให้เด่นนะคะ เด่น 0 นะคะ กระเด่น 3 นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 7 7 กับ 5 นะคะ เรามาเจาะคู่ 0 กันนะคะ 02 03 05 06 เอาแล้วก็ 07 เนาะ 5 คู่นะคะพี่น้อง ส่วน 3 นะคะ ก็จะมี 32 นะคะ 33 35 36 แล้วก็ 37 นะคะพี่น้อง เอา ไม่ขยับ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า ลืมขยับ ลืมดูกล้องนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องจ๋า เด่น 0 กับ 3 นะคะ วิ่ง 7 กับ 5 นะคะพี่น้อง ลืมดูกล้องเนาะ มองแต่กระดาษ ส่วนเด่น 0 นะคะ จะให้ 02 03 05 06 07 นะคะพี่น้อง แล้วก็ 3 ก็จะให้ 32 33 35 36 แล้วก็ 37 นะคะ โอ้ย ต้องขอโทษขออภัยอย่างแรงนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ลืมดู ต้องขอโทษขออภัยนะคะ หลุดเฟรม หลุดเฟรมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ตัวชอบนะคะ 03 นะคะ 05 นะคะ แล้วก็ 07 เนาะ สำหรับ 3 นะคะ ก็จะชอบ 32 นะคะ 35 นะคะ แล้วก็ 37 นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ